ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพล สะทองพลอยนะครับ เป็นอาสาร่วมด้วยช่วยกัน บางมะเขือศูนย์หนึ่งนะครับ การเป็นอาสาของร่วมด้วยช่วยกันทำมาประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีอะเนาะ ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ว่างเว้นจากภารกิจของเรา เราก็ใช้เวลาว่างมาช่วยเหลือสังคม สิ่งไหนที่เรามีความสามารถเราพอจะช่วยเหลือได้ เราก็ทำการแจ้งศูนย์ไปบอกว่าเคสนี้กรณีนี้เดี๋ยวอาสาฐานบางมะเขือจะเข้าให้การช่วยเหลือ ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาตกน้ำน้องแมวติดอยู่บนหลังคา จับสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดนะครับ ประเภทงูตัวเงินตัวทองต่างๆนะครับ เราช่วยได้เราก็เข้าช่วยเหลือทันที ก็มีเหตุการณ์นะครับ ที่ประทับใจมากที่สุดได้รับแจ้งว่ามีหญิงคลอดบุตร เราก็ไปที่เกิดเหตุเลย พบว่าเด็กเนี่ยคลอดออกมาแล้วระยะหนึ่งแต่ไม่มีการพันธนาการใดๆทั้งสิ้นเลย เรามองดูแล้วเอ้ยเด็กรู้สึกว่ามันจะตัวเขียวไม่มีเสียงร้อง ก็ฝึกอบรมมาบ้างนะ เรื่องการปฐมพยาบาลหญิงคลอดบุตรเนี่ยเราก็ได้ได้ใช้อุปกรณ์ของเราช่วยเหลือเด็ก จนกระทั่งเด็กตัวแดง แล้วส่งเสียงร้อง จนญาติเขาเนี่ยดีใจมากๆกระโดดกอดเราว่าลูกเขารอดแล้ว เป็นความภาคภูมิใจที่สุดครับในชีวิตที่ทำอาสามา แล้วอย่างอาสาร่วมด้วยเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะช่วยเหลือแบบประเภทอุบัติเหตุจับสัตว์เลยอะไรต่างๆ แม้กระทั่งมีเหตุการณ์น้ำท่วมไฟไหม้ เราพอมีเหลือใช้เราก็เอาไปแบ่งปันให้สำหรับผู้ตกทุกข์ได้ยาก ก็เป็นความภาคภูมิใจสิ่งที่เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยครับเป็นสิ่งที่สุดยอดมาก เพราะฉะนั้นแล้วมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันหรือศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยโดยมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้บังคับบัญชาระดับชั้นต่างๆเนี่ยผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้เข้าไปอยู่ในองค์กรของท่าน จะสัญญาว่าผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าร่างกายเราจะไม่ไหวอ่ะถึงจะเป็นหน่วยงานเล็กๆนะแต่คุณภาพคับแก้ว เพราะฉะนั้นแล้วผมก็อยากจะให้มูลนิธิหรือศูนย์วิทยุร่วมด้วยเนี่ยมีการฝึกลมอาสาอย่างต่อเนื่อง อย่างเท่าที่ผ่านมาก็มี First Aid มี อี เอ็ม อาร์ อาสาพวกนี้ครับเข้ามาใช้กับชีวิตประจำวันได้ดีมากๆ และเยี่ยมมากๆ แล้วเห็นผลด้วยนะครับ เรื่องใช้รถใช้ถนนนะครับ ทุกยานพาหนะนะใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ นิดๆเบาหน่อยก็อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ต้องไปบีบแตรไล่หรือมองหน้าเคาะกระจกอะไรพวกนี้นะฮะให้ใช้ความละมุนละม่อมในการใช้รถใช้ถนน แล้วระบบโซเชียลชั่วโมงนี้อะไรนิดหน่อยก็ออกโซเชียลเราก็ต้องพยายามอย่าให้สังคมการใช้รถใช้ถนนในประเทศเราหรือในบ้านเราเนี่ยให้ชาวต่างชาติเขาได้แบบโอ้โหเมืองไทยนี่สุดยอด ให้สุดยอดในทางที่ดีครับ แล้วระบบโซเชียลเนี่ยเขาไม่เอาสิ่งดีๆเราไปลงหรอกครับเขาเอาสิ่งที่เสียหายเราเท่านั้นแหละที่ไปลงนะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ระมัดระวังและใจเย็นลงนี่คือประเทศไทยครับ